สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยนะคะ ในการเรียนวิชาภาษาไทย และการเรียนภาษาไทยของน้องป หนึ่ง ในวันนี้นะลูกครูออยนะคะ จะให้นักเรียนนะคะได้ฝึกอ่านคำนะลูก ซึ่งวันนี้เป็นคำอักษรควบนะคะ ซึ่งครูออยก็เคยให้เนื้อหาให้ความรู้นักเรียนแล้วลูก ซึ่งเราคุ้นเคยกันในคำควบกล้ำนะคะ และนอกจากนี้นอกจากนักเรียนจะได้ฝึกอ่านแล้วนะลูก เราก็ยังทำใบงานเสริมในเรื่องของคำควบกล้ำมาแล้วนะคะ แต่วันนี้สำหรับเนื้อหาป หนึ่ง ลูกจะเป็นในลักษณะของอักษรควบ ซึ่งอักษรควบนะคะก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว โดยพยัญชนะต้นสองตัวนี้นะคะ อาจจะเป็นตัวไหนก็ได้ แต่ตัวควบนะลูกจะต้องเป็นรอเรือ ลอลิงแล้วก็วอแหวนนะคะ และเวลาอ่านก็คือจะอ่านออกเสียงควบกันเลยสำหรับป หนึ่ง นะลูกจะเน้นไปที่คำควบกล้ำแท้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้กิจกรรมที่ครูออยจะให้นักเรียนทำมีทั้งหมดสองข้อใหญ่ โดยกิจกรรมนะลูกจะอยู่ในเล่มแบบฝึกหัดของเด็กๆนะคะ และสำหรับแบบฝึกหัดภาษาไทยของน้องป หนึ่ง นะลูก ในส่วนของด้านบนนะคะ ในส่วนของหน้าปกด้านบนจะเป็นสีเขียว แต่ว่าด้านล่างจะเป็นสีชมพู ซึ่งในแบบฝึกหัดภาษาไทยนะลูกจะมีทั้งในเนื้อหาการอ่านนะคะ แล้วก็เป็นแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำการทบทวน และวันนี้อยู่ในหน้าที่เท่าไหร่ลูก อยู่ในหน้าที่เท่าไหร่คะเด็กๆ อยู่ในหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบแปด หนึ่งร้อยแปดสิบแปด มีเลขหนึ่ง เลขแปด แล้วก็เลขแปดนะคะ ซึ่งในส่วน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เป็นการทบทวน หลังจากนักเรียนทบทวนแล้วนะลูก จะมีให้นักเรียนฝึกอ่านแล้วก็ทำในหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราฝึกอ่านแล้วเราจะทำแบบฝึกหัด นักเรียนสามารถทบทวนในเรื่องของอักษรควบนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านในหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ส่วนกิจกรรมที่ให้ทำจริงๆอยู่ที่หน้า หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ข้อหนึ่งใหญ่ให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่งจะเป็นคำอักษรควบกล้ำนั่นเองลูก มีทั้งควบกล้ำด้วยรอเรือ ลอลิง แล้วก็วอแหวน มีหนึ่งพยางค์ สองพยางค์ แล้วก็สามพยางค์ในกรอบสีชมพูนะคะ นักเรียนไปฝึกอ่าน จากนั้นข้อสองใหญ่ด้านล่างลูก ให้นักเรียนหาคำที่มีอักษรควบที่อยู่ในตาราง จากนั้นทำการขีดเส้นล้อมรอบคำที่นักเรียนรู้จัก ซึ่งกิจกรรมนี้บางคนหรือหลายคนนะคะได้ทำแล้ว แต่ใครยังไม่ทำนักเรียนสามารถทบทวนได้วันนี้เลย และใครทำแล้วนะคะ วันนี้ครูออยมอบหมายงานให้นักเรียนอ่านข้อหนึ่งแต่ใครยังไม่ทำในหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเลย นักเรียนจะต้องอ่านข้อหนึ่งแล้วก็ทำข้อสองนะคะ แต่ใครทำข้อสองแล้ววันนี้ให้อ่านข้อหนึ่งเพราะฉะนั้นเรามาดูที่ข้อสองเลยเนาะ เพราะว่าในส่วนของข้อที่หนึ่งเนี่ยจะให้นักเรียนไปฝึกอ่านนะคะ อ่านกับคุณพ่อคุณแม่เนาะ อ่านกับผู้ปกครองที่บ้าน ส่วนข้อสองเรามาทำร่วมกันดีไหมลูก ดีไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยสำหรับข้อสองเราหาคำที่มีอักษรควบนะลูก อาจจะเป็นควบด้วยรอเรือ ลอลิง แล้วก็วอแหวนนะคะ ซึ่งมีอยู่ในตารางนี้เลย แต่เราต้องหาให้เจอ และหลังจากที่เราหาเจอเราต้องทำอะไรลูก เราต้องขีดเส้นล้อมรอบคำที่เรารู้จักนะคะ เด็กๆพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย ระหว่างนี้ช่วยครูออยหาค่ะ ว่าคำอักษรควบหรือคำควบกล้ำมีอะไรบ้าง ซึ่งจะเป็นคำควบกล้ำแท้นะลูก เด็กๆเจอหรือยังคะ เจอหรือยัง สำหรับใครที่ยังไม่เจอเดี๋ยวครูออยจะให้ตัวอย่างเนาะหนึ่งคำนะคะ เผื่อเราจะหาเจอคำแรกที่ครูออยจะให้ตัวอย่างคือคำว่ากล้วย คำว่ากล้วยนะคะก็คือกอ ลอ อัว ยอ กลวย ไม้โทกล้วย ซึ่งจะเป็นคำนี้นะลูก อ่ะดูนะคะครูออยจะทำการขีดเส้นล้อมรอบแล้วนะ ก็คือคำนี้นะคะ ครูออยขีดด้วยสีแดง เด็กๆเห็นชัดเจนไหมลูก สะกดพร้อมกันอีกหนึ่งครั้งค่ะ ก ลอ อัว ยอ กลวย ไม้โทกล้วย ซึ่งคำว่ากล้วยนะคะ เป็นคำกลอควบกล้ำ นอกจากนี้ยังมีอีกลูก เรามาหาไปพร้อมๆกันค่ะครูออยเปลี่ยนเป็นสีส้มรอ นักเรียนหาเลยลูก นอกจากคำว่ากล้วยแล้วยังมีอีกนะลูก มีไหมคะ ตอนนี้ครูออยเจอแล้ว ไหนใครเจอ ซึ่งเป็นชื่อสัตว์ลูก เป็นคำควบกล้ำนะคะ เป็นชื่อสัตว์ สัตว์สี่ขาด้วย แล้วเขาก็มีเขาด้วย นักเรียนคิดว่าคืออะไรลูก ใครเจอแล้ว อยู่บรรทัดสุดท้ายเลย ตารางท้ายสุดด้านล่างเลย เจอหรือยังลูก ใครเจอแล้วคะ ไหนใครเจอแล้วมีไหมอ่ะ เจอแล้วเนาะ คือคำว่ากวาง ซึ่งคำว่ากวางจะมีก ว อ ง กวางนะคะ นี่อยู่ตรงนี้นะลูก ตรงที่ครูออยกำลังอ่าวงกลมล้อมรอบเนาะ หรือว่าขีดเส้นล้อมรอบด้วยสีส้ม ตอนนี้เราได้แล้วคำว่ากล้วยกับคำว่ากวาง ซึ่งกล้วยเป็นกลอควบกล้ำ แต่กวางเป็นกวควบกล้ำนะคะ เพราะฉะนั้นมีอีกลูก มีอีก มีอีกค่ะ เวลาเรารับประทานเข้าไปเราจะรู้สึกเผ็ดมาก นักเรียนเจอหรือยังลูกอยู่ตรงไหน เจอหรือยังคะ อยู่ตรงนี้ค่ะคำว่าพริก พอรออีกอพริกนะคะ ตอนนี้เราได้แล้วทั้งหมดสามคำ แต่ว่ายังมีอีกลูก ยังมีอีกสามคำ เพราะฉะนั้นหาให้เจอค่ะ คำควบกล้ำมีอีกสามคำ เราได้กล้วย ได้กวาง ได้พริก ยังมีอีกค่ะ ใครยังไม่เจอลูก ใครยังไม่เจอ เอาเป็นว่าครูออย ให้มาแล้วสามคำ ที่เหลืออีกสามคำนักเรียนไปหาให้เจอนะคะ ซึ่งหลังจากที่เราหาเจอเราจะพบว่าตารางนี้มีคำควบกล้ำที่เรารู้จักทั้งหมดสามคำ เราทำด้วยกันในคลิปแล้วสามจะเหลืออีกสาม เพราะฉะนั้นฝากเด็กๆด้วยนะคะ และอย่าลืมวันนี้ในหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบเก้านะลูก จะเป็นการให้นักเรียนนะคะ ฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันในกรอบสีชมพู ซึ่งเป็นคำควบกล้ำนั่นเองลูก และนอกจากนี้ให้นักเรียนทำกิจกรรมข้อสองใหญ่ด้านล่างนะคะ ซึ่งเป็นการหาอักษรควบในตาราง ถ้าเจอแล้วก็ทำการขีดเส้นล้อมรอบแล้วก็ฝึกอ่านด้วย และนอกจากนี้ถ้าใครนะคะอยากจะอ่านเพิ่มเติมหรือว่าลืมเนื้อหาในเรื่องของอักษรควบหรือคำควบกล้ำแล้วนะลูก สามารถอ่านได้ในหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบแปดด้านข้างกันเลยนะคะ โอเคไหม แล้วกลับมาพบกับคุณครูออยได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ